โอเค สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะนี่ผมอยู่นะอารสุจากรายการก็ทางแนวนะนี่ก็อยู่ในเกม Tomb Raider นะฮะ นี่ก็เป็นอยู่ Tomb Raider part ที่ 5 แล้วนะฮะ ก็ผ่านวันลอยกระทงไปได้อย่างสวยงามนะฮะ เพราะว่า part ที่ 4 เนี่ยก็อย่างที่ทราบกันว่าถ่ายในวันลอยกระทงนะ วันนี้ก็เพิ่งจบวันลอยกระทงเป็นวันลอยกระทงใหญ่เพิ่งจบไปนะฮะ ก็ mission นี้นะฮะหลังจากที่ part ที่แล้วนะฮะก็ไม่ใช่ mission ดิหลังจากที่ part แล้วนะมีการที่แบบว่า พายุถล่มนะฮะเครื่องบินที่เราขอความช่วยเหลือมาแล้วก็ถล่มทลายกัปตันเรือก็โดนฆ่าตายไปนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยรอสก็ให้เราเนี่ยไปพบในเจอกับพวกเขาในที่ปลอดภัยเมื่อกี้เรื่องก็ผมได้เล่นลองframe ลง frame rate นิดนึงนะก็เมื่อกี้ก็ได้ skill point มาหนึ่งเนี่ยเราจะไป up skill point กันดีกว่านะครับผม โอเค มาเป็นไรดี เราจะเป็นในโซนนะนี่ไง roller upgrade นะฮะ อะไรเอ่ยขอดูหน่อยซิมีอะไรบ้าง มีอะไรเอ่ย multi น่าจะเป็นการเราลองเอานี้หน่อยนะ น่าจะเป็นการ stun ศัตรูด้วยอันนี้เหรอนี่ไง Shift และ F จะเป็นการปาอันนี้ใส่ศัตรูนะจัดเลยครับผม น่าจะใช้ประโยชน์ได้การตัวนี้มาตัวนี้เข้ามาใน ระยะประชิด โอ้ไม่ได้แค้นนะติดอ่างไม่ข่าวเพิ่งแค้นเมื่อวานเดี๋ยวลองดูนะลองนี่โอ้โหโคตรแจ่มไปต่อ เดี๋ยวไม่ได้สำรวจของตรงนี้เลยว่ะ มีอะไรปะวะ เหลือนายมีอะไรปะ มีอันเนี้ยเดี๋ยวรู้สึกทำไมเมาส์มันเร็วๆอย่างนี้วะ เดี๋ยวปรับนิดนึงนะฮะไม่ใช่นี้Bottom mapping โอเคครับไปที่ อ้าวใช่ปะวะไม่ใช่ มันเป็นอันนี้สิ gameplay โอ้ นี่ไง mouse and keyboard ก็ยังเร็วไปนะ พอยังน่าจะพอแล้วนะยังไม่พอว่ะว่ายังเร็วไปนะ เดี๋ยวต้องทำอันนี้ต้องขอเสียเวลาในการปรับเมาส์อะไรอย่างเงี้ยนะให้มันชินๆน่าจะได้แบบยิงโดนๆอะไรอย่างงี้บ้างไม่ปรับไม่ยิงไม่โดนวะเชื่อผมไหม เนี่ยนี่น่าจะโอ้ยนี่โอเคขึ้นแล้ว โอเคอันนี้จุดไฟเลยนะฮะมืดเหลือเกินมืดโอ้โหจุดไฟเลยลูกไม่เห็นจะมืดอะไรโอ้โห อ่ะอุ้ย ไม่พ้นสายตาหรอกฮะ ขอบคุณครับเก็บเลยนะฮะจะไม่สนใจเราแล้วฉันเก็บก่อน ครับผม โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้มีแก๊งโอ้โหติดกับดักอีกนะ เวนเอ้ย นี่แน่หนึ่งดอก นี่แน่สองดอก จะวัดกับกูเหรอฮะ L โอเคอ๋อ โอ้โดนยิงโดนยิงโดนยิงยัดเป็ดเอ้ย อ้าวเฮ้ยลูกดอกอันนี้ไงได้แล้วฮะ อ๋อ เดี๋ยวโอ้จะได้ว่าแจ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อนเล็งก่อน เอา M เมาส์ M เมาส์ to shoot นี่ไงได้ละ E หรือเปล่า E หรือเปล่า E ไม่ใช่ไม่รู้แล้วดึงไว้ก่อนโอ้โหทำได้สวยงามฮะ ง้างมารอแล้วมีเปล่ามีเปล่าไม่มีนะฮะ สวยงามรูทของ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่วนของอยู่ใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โหโอ้โห เนี่ยทางนั้นใช่ไหมนะ จะเอาเหรอวะฮะ จะเอาเหรอ จะเอาเหรอวะฮะแล้วใครมาพาบอลท็อปโอ้โหหลบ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  มือบอลเหรอ ควบมือบอลเหรอฮะเธออะฮะ ควบมือบอลเหรอ เนี่ย เอานี่ไปกินก่อนไหม เอาหลบได้ เดี๋ยวนะ โอ้ยิงแล้วโว้ยหลบแบบซิกแซกนะฮะ ไหนไหนโผล่มาดิโผล่มาเลยโผล่มาเลยนั่นไงเจอแล้ว เรียบร้อยฮะเก็บไปอีกหนึ่งศพฮะ หมดแล้วนะ ไปละกัน
There's got to be a way up.
ต้องมีทางขึ้นไปแน่นอนนะต้องมีทางขึ้นไปแล้วตอนนั้น มันมีของไปเอาของก่อนละกันนะจ๊ะ สวยงามครับผม เฮ้ย โอเค ไปยังไง ทางนั้นนะไป เอ้าเฮ้ยไปไม่ได้ว่ะ ไปติดที่แก้อะไรก็ไม่รู้นะ ศพหายหมดเลย ทางไหนวะเนี่ย นั่นไง เมาส์กลางนะ โอ้ยเว้ยแล้วไงต่อวะเนี่ย ต้องโดดเกาะใช่ไหม โดดเกาะใช่ไหมโดดเกาะใช่ไหมโอ้เดี๋ยวเฮ้ยเอ้ย โอ้โหสวยงามอีไม่ได้กินฮะฝึกวิชามานานนะสำหรับ Tomb Raider นะฮะ เล่นจนได้ว่าช่ำชองนะช่ำชองช่ำชองช่ำชอง เก็บเลยเก็บ เก็บ เก็บร่ำรวยฮะร่ำรวยทางนี้มันบอ แม่นแล้วนะฮะ เอากาวไปเลย ดึงมาสาวออกมา สาวไส้ แล้ววิ่งไงเนี่ยขึ้นมาวิ่งไง เฮ้ย โอ้โห โอ้โหดู spacebar ย้ำๆนะเมื่อกี้ พลาดเลยขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ไม่เป็นไร โอ้น่าเซ็ง เฮ้ยเดี๋ยวสมาธิ โอเคขึ้นไปก่อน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  สวยงาม แบบโดดทางนี้ทำได้สวยฮะ อันนี้ก็ไม่อันนี้ไม่มีทางนะไม่มีอยู่อ่ะไปลองเข้าไปดูอ่ะเผื่อเจออะไร เผื่อเจอกับของดี ดีมากๆเลยไอ้สัสแต่ว่านี่ไม่ใช่ทางนี้แน่ น่าจะอันนี้ไง
That looks like a good spot to hook into.
นี่ไงน่าจะเป็นเกี่ยวกับการ นี่เป็นการดึงเนี่ยเราเอามามัดอย่างนี้เป็นตัวอย่างนะฮะปักไว้เลย แล้วไม่มีของเลยต้องขึ้นไปฮะเผื่อมีของ ไม่มีว่ะไม่มีของเลย อะไรเงี้ยสีส้มๆโอ้โหไม่พลาดหรอกฮะ ไปแน่นอนฮะไปเลยฮะไปเลยฮะ เดี๋ยวเราชิปการโรยตัวลงมานะโอ้ลงมาตรงจุดนี้เลยนะฮะ โดดเจ้าโอเค เดี๋ยวโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก frame rate ตกนะ บ้านเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน นะเห็นมีของอะไรนี้นะฮะ เอามีธนูอุ้ยเก็บไม่ได้ ไม่ได้อัพนี่เหรอวะอ๋อนี่ไงฮะ น่าจะทางนี้นะฮะของไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเตรียมมาก่อน อยู่นี้แล้วว่ะไปแล้วว่ะ มันกระสุนได้แล้วเหรอ นี่กระสุนแค่นี้ reload แล้วกัน reload ไม่ได้ด้วยเต็มแล้วอ๋อโอ้โห ทำ frame rate ตกมากนะโคตรตกเลยนะ โอ้เวนโอ้ยถลายโอ้ โอ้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 ในถ้ำนี่ frame rate ตกสุดๆเลยฮะ โอ้นี่ไงรอสเจอแล้วฮะฮัลโหลรอสสวัสดี
I'm really glad you moved.
โอ้ฉั
You and me both, girl.
นรู้สึก หวังว่านายจะ มา
One moment they were fine, the next, there was this storm.
เธอ ดูนั่นสิ
It came out of nowhere.
It's not your fault, Lara.
I called them here, Roth.
ก็
Hey, we'll find another way.
มันเป็น เกี่ยวกับว่าลาล่าเนี่ยกำลังรู้สึกผิดเรื่องของ ที่เรียก <coughs> ที่เรียกเครื่องบินมาแล้วเกิดพายุนั้นทำให้เขารู้สึกผิดแล้วก็ประมาณพยายามปลอบใจว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่ความผิดของเธออะไรประมาณนี้
Another pilot. Hello? Hello? Can you hear me?
นะ
Captain Jessup, do you read?
นี่ก็กำลังพูดคุยเรื่องของ เรื่อง การ
Damn it, he can't hear me.
ตก
I have to get to him.
ของอะไรอย่างนี้ประมาณมันจะ
No.
His signal's just over there.
ประมาณนี้นะเรื่องของเครื่องบินตกว่าอะไรเป็นจุดอะไร
We've got our own people to worry about. We'll need to regroup as soon as they find Sam.
I can't just leave him out there alone.
อันนี้พวกเขากำลังคุยกันเรื่องเกี่ยวกับว่าจะประมาณจะรวมกลุ่มเพื่อตาม
I need to get to him.
Sometimes you've got to make sacrifices, Lara.
หาแซมนะฮะอีกครั้งหนึ่ง
You can't save everyone.
I know about sacrifices.
No.
เขาเราพูด กับถึงการบูชายัญนะฮะ
You know about loss. Sacrifice is a choice you make. Loss is a choice made for you.
I can't choose to let him die, Roth.
โอเคนี่ก็รู้สึกว่าความเห็นของรอสกับลาล่าจะไม่ตรงกันนะฮะและไอสัตว์เอ้ย frame rate ตกชิบหายเลยนะฮะ นี่ต้องฝืนเล่นนะเนี่ยทั้งที่ lag ๆโอเคนะโอเคลื่อนขึ้นมาหน่อยนะ นี่ขึ้นมาแล้วนิดนึงไม่เยอะมากนะ โอเคทางไหนวะเนี่ย เอา
This hut looks clear.
We ain't gonna find any.
ตายอนาถดิแกโดดตายโอ้ยตาย ไหนวะเนี่ย เห็นนะต้องดูเส้นทางก่อนรออยู่นี่ นี่มีแคมป์ไฟฮะเรามา save แคมป์ไฟกันดีกว่า นะครับเห็นตรงนี้เป็น save แคมป์ไฟครับ อัปเกรดดีฮะอย่าให้เหลือ นี่ครับนี่ธนูก่อนเลย ธนูเรียบร้อยแล้วว่ะ นี่เลยฮะ นี่อะไร อันนี้ในการช่วยในการยิงนะอย่าได้เก็บเสียงมากกว่านะ ไม่พอสักอย่างเลยว่ะ นี่อันเดียวเอง ปืนพกอ่ะไม่พอบ้าง นี่ไงเนี่ยนี่ออกการ โอ้ กระสุนเบอร์2นะ ไม่พอว่ะไม่อะไรก็ไม่พอ ต้องไปเก็บหาเก็บเพิ่มอ่ะ ซึ่งไม่รู้จะหาตรงไหนนี่คือปัญหา โอเครอดมีให้ยืมสักอันปะ ไม่ได้เก็บมันไปมาเลยเนี่ย ลงไปแน่ เดี๋ยวขอหาเส้นทางก่อนนะ นี่เปล่า มันไม่มีที่ให้คล้องอ่ะอะไรต้องมีได้นั่นไง ผมหาตั้งนานจะหาเจอ ธนูเนี่ยธนู อะไรฮะผม ยิงมาเลยฮะเอามานี่ฮะขอหน่อยนะ ขอกูนะ ลงมาเลยฮะ
This hut looks clear. You're probably right, but we got orders.
มีข้างบนนี้ว่ะ เอ็ดดี้
I'm gonna head down and join the others at the plane.
มี 3 ตัวเลยเหรอวะ
You keep checking these ruins.
ยิงทีนี่มีบ้านเฮแน่
Get over here!
เอานี่ไปแดกกันแล้วกันนะเพื่อน เอานี่ไปตามมึงไปตามเพื่อนมึงเลยนะ ให้อาวุธอีก เป็นโดนคนทำนะ ยิงไม่โดนเลย เอานี่ไปแดกแล้วกันนะเพื่อน เอานี่ไปแดกกันแล้วนะเพื่อนโอ้โห ยิงอัดแม่งเลยแล้วกัน นี่ไงเสยหน้าไปทีนึงนะฮะมันหลับๆบ้างโอเค ขอนะ ขอนะ ได้แล้วฮะ เนี่ยไต่กลับไปก็ช่างกระไร งั้นเดี๋ยวค่อยไปแล้วกันขอ
Anyone out there? Roth?
I'm here, Reyes. What's your situation?
โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปอัป
We followed a group of men to some kind of
เกรดกลับไปอัปเกรดทีหลังนะฮะ
city.
นี่อะไรนะ กระสุน
This place is insane, Roth.
ไม่ใช่มี ส่วนมีกล่องอะไรก็ไม่ทราบนะ
What the hell are they doing here?
ฮะ
I don't know, and I don't think I want to know.
แล้ว เปิดมาเจอกับ อะไร
A kind of mortar and pestle,
อ๋อเป็นอ๋อนี่เป็นที่ประมาณว่าที่บด ยานะฮะโอ
probably used for preparing medicinal.
เคเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเป็นกล่องนะฮะที่มันมีอะไรนี้อยู่
Any sign of Sam or Whitman?
อันนั้นนะฮะ
Nothing yet.
ของโบราณโบราณ
Are you with Lara?
Yes.
แล้วกันนะ
We'll be heading down the mountain soon to meet up with you.
จะ 300 แล้วแล้วอะไรอุ้ยอะไรธนูครบ2ชิ้นแล้ว
Okay. We'll try to get in a bit closer.
กู เริ่มอยากจะไปแคมป์ไฟเร็วๆแล้วนะ ตอนนี้
Keep this channel open.
นะครับ โดดไปก่อน ต่อนะ300แล้วฮะ เดี๋ยวสเตลก่อนนะรู้สึกว่าข้างบนต้องมีใครสักคนอยู่แน่เลย เห็นไหม ธนูนะ ยิงหัวแตกนะ เอาหมดแล้วเราจุดไฟก่อนนะ เราจุดนี้เลย เรียบร้อย ก็ดับไฟแล้วนะ โอเค อันนี้ต้องโดดไปเหรอวะ โดดก็โดด โอเคได้แล้วฮะ โอ้โหสูงสัตว์เลยนะ ไม้ตาย โอเค มาข้างบนนะ ผมเน็ตตกมากฮะพานี้ฮะแหลกก็ต้องขออภัยนะฮะเพราะมันต้องแหลกแล้วนะเพราะว่า ภูเขาแกเยอะมากแล้วเราบูในถ้ำในอะไรมันนะอ้าว เรามี flare ฮะมีคนปล่อย flare ควันอะไรงี้ขึ้นฟ้านะฮะ เขาเรียกไม่เรียกว่า flare เขาเรียกว่าควันนะฮะ ควันสีขึ้นฟ้านะฮะ
There's the signal.
เป็นสัญญาณนะสัญญาณคือสัญญาณนะใช่ถูกต้องแล้วคือสัญญาณนะเอ็นเจาร่าเราไปก่อนเลยเนี่ย ไป พยายามไต่ก่อนนะ จุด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 โอเคไป ต้องโดด F พอ F ใช่ไหม F หรือ E วะ นี่ไง E
Come on, we gotta get back. Shut up and let me finish.
โอเค เสร็จตู้เหลง อย่าส่งเสียงไอ้สัตว์เอ้ยเงียบไปเงียบไปเงียบไป เว้ยเลย
I need backup!
ลงไป ลงไป เกือบไปแล้วหันมาเฉยเลย ไป อึ๊บโอเคไป ไปต่อ ขอแค่ไปที่สัญญาณนั้นได้แล้วฮะเราก็จะ เรียบร้อยกันแล้วนะฮะ สำหรับภารกิจนี้ เงียบก่อนนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวมา พวก โอ้ นั่นคือองค์หญิงฮิเมโกะ หรือเปล่าที่เป็น อันนี้อะไรเนี่ย ศาสนาอะไรเอ่ยที่บูชาเปล่า ที่การเบิกอะไรบูชาอะไรไม่รู้ แต่ว่าเข้าถ้ำก่อน ถ้าไม่น่าจะมีอะไรที่มัน
I can't do that now.
ถ้ามีอะไรเอ่ย เดี๋ยวเราลองมาสำรวจกันดูก่อนนะ สวยงามฮะมีอะไรเอ่ย มีโอ้โหแจ่มเลย15 อันคุ้มไหมเนี่ยเอาแล้วได้ส่วนของปืนไรเฟิลมันด้วยนะ แล้วเดี๋ยวรู้สึก ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมันคลิปมาโดนตัดไปก็ต้องไม่สงสัยนะรู้สึกว่าคนในบ้านจะกลับบ้านมาแล้วนะ โอเค เรา ทางต่ำของอะไรนี้ จะได้ไปเริ่มภารกิจกันต่อละ โอเคไป วิ่งแล้ววิ่งวิ่ง
I can't do that now.
ดับไฟไม่ได้แล้วละอ๋อเข้าใจแล้วลาล่าบ่นเลยลาล่าพยายามบอกว่าเขายังดับไฟไม่ได้อะไรประมาณนี้เนี่ย โซโล่มีอะไรเลย มันจะบอกอะไรผม ต้องเริ่มจากตรงนั้นหรือเปล่า ต้องพันจากตรงนั้นอ่ะใช่ป่ะ ไม่ติดเลยมันใกล้ไปป่ะต้องเริ่มตรงนี้ก่อนใช่ไหม ไปฮะ โอเคมัดเลย ขึ้นไปเลยฮะ จุดโอเค ก็ต่อเสาตรงนี้ใช่ไหม ต่อดีกว่า อะไรฮะ มัดกับอะไรวะเนี่ย มัดกับอะไรไม่รู้นะไม่มีอะไรให้มัดเลย ไม่รู้เนี่ย เอาวะแต่เป็นตายขอเสียงกันนะ เฮ้ย โอเค ได้อยู่ยังได้อยู่ ขอแล้วกันไอเนี่ยนะ300เลยฮะ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวอ้าวแล้วมีไฟตรงนี้ แชะเลยจุด บูชายัน บูชาไม่ใช่บูชายัน นั่นไงฮะยิงโจ๊ะเอามามัดนะฮะ สวยงามนะไปเลยฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีไข่ตัวแล้วเนี่ยไข่อะไรวะ อยากรู้จริงว่ะไม่ได้ไม่ได้ไปก่อน ต่อให้เสียงไปกูก็จะไปนะฮะ EXP เฮ้ย โอเค เลยอันนี้มีที่ให้กระโดดนะ อะไรยังไงวะเนี่ยจุ๊บโอเค สวยงามไหม อันนี้มีอะไรเอ่ย นี่อะไร Exam โอ เคไว้ก่อนเลยให้มาฟังกัน
It is time for me.
เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบนะเอาไว้ทีหลัง <laughs> เอาไว้ทีหลังก่อนเสมอนะฮะ ทีหลังมาหลายเทปแล้วนะฮะ ไปทางไหนวะ นี่แหละไม่ใช่ นี่น่าจะลงไปข้างล่าง มีด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ นี่ไงวะ นี่ไงนี่ตรงนั้นอยู่นะ
I have to get over there.
ต้องรีบไปตรงนั้นนะ แล้วอ่ะไปฉันต้องไปตรงนู้นนะ แล้วลมแรงมากนะ ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆลมแรงอย่างนี้นั่นไงฮะเวแล้วไงฮะ โอ้โหแล้วโอ้โหสูงชะลุยเลยวิ่ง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 ไปไปโอ้เวเลย นั่นไงฮะว่าแล้วฮะ โอ้โหเกาะทันเวลานะผมเราก็อุตส่าห์รีบกด E นะ โอเคขึ้นไม่ได้แล้ว น้ำตาจะไหล
Captain Jessup!
กัปตันเจสซบเหรอ
Why did he go?
เขาไปไหนกันนะเฮ้ยเดี๋ยวมีจุดไฟด้วยว่ะ ไฟดิ เผาเลยไปได้ XP ไม่ได้ด้วยนะ นี่ต้องให้ครบของที่วะ ก็ไม่ได้ดิ โอเคดับไฟกันนะภาพเมเริ่มขึ้นแล้ว โอเค ไหนวะเนี่ย นี่คืออะไร นี่อะไร ไหลลงมานะปึ๊บเปิดลงมา เปิดกล่องปิดฟิล์มจุ่มนมนะเอาไม่ใช่ให้จุดไฟ ไม่ใช่เฉยเลย เอาล่ะ
Hey, Lara.
เราพูด จับที่เรือไว้ที่
Roth told us about the plane.
เครื่องบิน
Don't worry, there's got to be another way off this rock, right?
ไม่ต้องกังวล เรื่องของพวกเราทางนี้ นะ
I hope so. Any sign of Sam?
อย่างนี้มั้ง
Yeah, we tracked her to some old Japanese palace.
I don't like the sound of that.
Hey, don't worry, she's probably just
มาพูดเรื่องของ
sightseeing.
You're a terrible liar, Alex.
แซมนะว่าแซมจะเป็นยังไงบ้างนะ
You have to be careful in there.
รู้ว่าตอนนี้ทุก คนก็จะเป็น ห่วงแซมก็ช่วย
Good luck.
แอบอวยพรกันด้วยนะ เดี๋ยวนี้อะไรวะเนี่ย The อ้าวมี คบเพลิงฮะ โอ้ยฝันเลยนะฮะ ได้ดีแล้วฮะได้ธนูใหม่ อัปเกรดธนูฮะสวยงามจริง ครับ นี่ไปนี่เลยไปเกียร์เลย ธนูฮะมีของใหม่มาให้เล่นแล้วธนูเว้ยธนู ธนูสินี่ธนูของใหม่ ฮะธนูโอ้โหรูปแบบใหม่เจ๋งชะลุยนะเอาเลยฮะอัปเกรดเลยฮะอย่ารีรอ โอเค ธนูนี่สวยงามขึ้นเยอะฮะ เลย สวยงามฮะเอาเป็นอะไร เก็บสิ เก็บ เก็บ โอเค ถ้ำนี้นะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกัน part หน้านะสำหรับถ้ำนี้นะฮะเรามาดูกันซิว่า part หน้าเนี่ย ถ้ำที่เราต้องไปเนี่ยคือที่ไหนนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมก็ยังไม่รู้เรื่องราวอะไรมากเท่าไหร่นะเรามาต่อ part หน้าเลยว่าถ้าเราเข้าไปในถ้ำเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะผมก็ สำหรับวันนี้ทุกเรื่อง part 5ก็ขอจบไปที่ก่อนผมเจอกันใหม่ part หน้า ครับ